เรามาดูก้ามเบรกกันนะคะ ก้ามเบรกของตัวนี้เป็นก้ามเบรคหลังนะคะ ก้ามเบรคหลังของ Mazda ค่ะ MAZDA 323 นะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้นะคะ ตัวนี้ใช้กับรุ่นไหนบ้างต้องจับถอดวัดเลยค่ะ เอาชัวร์ๆเลยเพราะว่าข้อมูลเลือนนะคะ ข้อมูลลบไปเหลือแต่ว่า MAZDA 323 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีวัดกัน ถึงจะระบุรุ่นมาชัวร์ๆแต่ว่า เพื่อความชัวร์แม่นยำอีกทีหนึ่งก็ต้อง วัดนะคะ ตัวอย่างต้องเอาตัวอย่างสำคัญนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ปลายตรงนี้เขาจะมีรูสี่เหลี่ยมนะคะ นี่เนาะ ตรงนี้จะเป็นรูกลม โอเค เดี๋ยวเรามาวัดรูกลมก่อนนะคะ รูกลมว่ากี่มิล รูกลมตรงกลางอยู่ที่ 9 มิลนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ 8 มิล 8 มิลนะคะ 7 มิลค่ะ ส่วนเหลี่ยมนะคะ เหลี่ยมตรงนี้นะ ความยาว 10 มิล แล้วก็ 6 มิลนะคะ หน้ากว้างของผ้าเบรกนะ 25 มิลค่ะ แล้วก็จับตรงนี้มาเลยนะคะ จับเวอร์เนียมาเลยนะ ไม่ใช่จับเลยจับ ตลับเมตรค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะ จุดปีกนี้นะ 21 เซนนะคะ ประมาณ 21 22 ถึงประมาณนั้นเดี๋ยวนะ ประมาณ 21 เซนนะคะ นี้จะหน้าแคบนะคะ โอเคนะคะ ตามนี้เลย 1 ชุดนะคะจะมี 4 ชิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะ ข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งจะใช้2ชิ้นค่ะ ก็เท่ากับ ล้อสองข้างนะคะ